แล้วก็กรณีกลุ่มผู้ชุมนุมที่ออกมาเคลื่อนไหวในช่วงการประชุมเอเปกนะคะอย่างที่เราแจ้งไปว่ากลุ่มผู้ชุมนุมบางคนเนี่ยมีคดีติดตัวนะบางคนเนี่ยไปชุมนุมทั้งทั้งที่โทษนะคะที่ข้อเท้าเนี่ยยังมีกำไล อี เอ็ม อ่ะ
ครับ
ติดไปด้วยคือแปลว่าเป็นผู้ต้องหาที่ได้รับการประกันตัวออกมาโดยมีเงื่อนไขใช่ไหมคะแล้วหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยมันจะผิดเงื่อนไขที่ศาลท่านให้ประกันตัวออกมาหรือเปล่าล่าสุดค่ะใน Facebook ของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะได้ทวิตอัปเดตนี่เป็นข้อความที่อยู่ใน Twitter ของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะคือเขาทวิตบอกว่าวันนี้เกตโสพลกลุ่มโมกหลวงริมน้ำได้รับแจ้งจากศาลอาญาว่าจะมีการนัดไต่สวนเพิกถอนประกันตัวชั่วคราวคดีที่ไปปราศัยก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองโดยศาลเนี่ยนัดในวันที่สิบห้าธันวาคมตอน สิบโมงเช้านะคะแล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเกตเนี่ยไปเข้าร่วมการชุมนุมคัดค้านการประชุมเอเปกในช่วงที่ผ่านมานั่นแหละเพราะฉะนั้นรอดูว่าจะผิดเงื่อนไขที่ศาลให้ประกันตัวหรือเปล่าถ้าศาลท่านเห็นว่าผิดเงื่อนไขก็แปลว่าเกตก็ต้องกลับเข้าเรือนจำไปค่ะ
อืมนะฮะในขณะที่วันนี้เนี่ยศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับก็มีการรายงานข้อความผ่านทาง Twitter นะฮะบอกว่าศาลอาญาพิพากษาจำคุกสี่ปีปณิธานคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็พรบคอมมาตราสิบสี่วงเล็บสามถูกกล่าวหาโพสต์ข้อความใต้รูปในหลวงรัชกาลที่สิบในกลุ่มตลาดหลวงแต่รับสารภาพศาลลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกสองปีชี้ทำให้สถาบันถูกดูหมิ่นเกลียดชังไม่สมควรได้รอลงอาญาตอนนี้เนี่ยก็กำลังรอยื่นประกันตัวอยู่
ค่ะ
นะฮะนี่คือวันเนี้ยเมื่อไม่กี่เนี่ยเมื่อบ่ายโมงนี่เอง
ค่ะ
นะฮะเมื่อบ่ายโมงนี่เองนะครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่ง
คือเรา ใช่คือเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็ทยอยเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วศาลก็เริ่มมีคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะจริงๆไม่ใช่แค่วันนี้นะคะย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเนี่ยศาลจังหวัดจันทบุรีได้นัดฟังคำพิพากษานะคะคดีที่นายจรัสนายจรัสก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้แหละนะคะแล้วศาลเนี่ยก็ได้นัดนะคะเพื่อพิจารณาคดีอันนี้ชั้นอุทธรณ์ด้วยสู้มาจนถึงชั้นอุทธรณ์แล้วนะคะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยถูกฟ้องในคดีหนึ่งหนึ่งสองและผิดพรบคอมพิวเตอร์เพราะว่าเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์พาดพิงนะคะไปยังสถาบันแล้วก็ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จเบื้องต้นเนี่ยนะคะศาลอุทธรณ์เนี่ยมีคำพิพากษาจำคุกสามปีแต่ว่าให้รอการลงโทษค่ะ
อืม นะฮะ ในขณะที่อีกคนหนึ่งครับอีกองค์กรหนึ่งที่ออกมาเคลื่อนไหว ก็คือ Amnesty International ประเทศไทย ออกเอกสารระบุบอกว่าสืบเนื่องจากมีการรายงานข่าวว่าธนกรพิระบันหรือว่าเพชรเนี่ยเด็กผู้ปกป้องสิทธิมนุษยชนถูกศาลตัดสินมีความผิดฐานหมิ่นประมาทสถาบันกษัตริย์จากการไปร่วมชุมนุมประท้วงอย่างสงบนะฮะอย่างสงบด้วยนะ บอกว่าศาลตัดสินให้คุมประพฤติตามอัตราสูงสุดเป็นเวลาสามปีโดยจะต้องอยู่ในศูนย์ฝึกอบรมเนื่องจากว่านายคนนี้เนี่ยอายุสิบเจ็ดปี ปิยนุชโคตรสารผู้อำนวยการ Amnesty International ประเทศไทยบอกว่าเพชรเนี่ยเป็นคนแรกที่ศาลศาลตัดสินว่ามีความผิดฐานหมิ่นประมาท พระมหากษัตริย์โดยตอนที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยเขาเป็นเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีบอกนี่เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะเป็นการสร้างบรรยากาศความน่าหวาดกลัวให้กับผู้ประท้วงที่เป็นเยาวชน
ค่ะ
นะฮะ แม้บอกว่าอนุญาตให้ประกันตัวแต่คำตัดสินครั้งนี้อาจส่งผลให้ต้องถูกควบคุมตัวอย่างเป็นทางการและต้องเข้าร่วมการฝึกอบรมภาคบังคับนะครับ คืออยากจะบอกคุณ ปิยนุชนะ ไม่ว่าเป็นใครก็ตามครับ เมื่อกระทำความผิด ก็ต้องถูกลงโทษ
ค่ะ
นะครับเมื่อกระทำผิดกฎหมาย ก็ต้องถูกลงโทษ ไม่มีใครกลั่นแกล้งหรอกครับข้อกฎหมายนั้นเขียนเอาไว้อย่างชัดเจน อยู่ที่ว่าสิ่งที่นายคนนี้เนี่ยธนกรพิระบันหรือว่าเพชรเนี่ย กระทำการหรือมือพฤติการเนี่ยครับเข้าข้อกฎหมายหรือเปล่า
อืม
นะครับดังนั้นไม่ต้องมาอ้างว่าเป็นเยาวชน แล้วจะสร้างความหวาดกลัวให้เขา ผมถามเถอะครับว่าถ้ารู้ตัวว่าเป็นเยาวชนรู้ตัวว่าไม่ควรที่จะกระทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมเนี่ย ทำไมเนี่ยพวกคุณเองเนี่ยนะฮะ Amnesty International ประเทศไทยเองทำไมไม่ห้ามไม่ปราม ว่าไอ้นี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้อันนี้ไม่สมควรจะทำการเรียกร้องสิทธิ์เนี่ยนะครับใดๆก็ตามคุณทำได้แต่ ต้องไม่ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น
ค่ะ
คุณทำได้คุณต้องไม่ไปให้ร้ายคนอื่น คุณทำได้ คุณไม่ใช่ไปตะโกนด่าสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับอันนั้นคุณทำไม่ได้นะ คุณทำแล้วคุณก็เนี่ย ต้องเจอแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วจะออกมาโวยวายเอาอะไรกับใคร ใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็ต้องรับผลที่ตัวเองกระทำไง
ถูกต้องครับ มันแล้วก็เนี่ย ใช้องค์กรนั่นองค์กรนี่มาเป็นกรอบป้องกันแล้วก็ออกมาเรียกร้องออกมาโวยวาย นะแต่ไม่ได้บอกว่าพฤติกรรมตอนที่เด็กคนนี้ทำเขาทำอะไรล่ะ
ก็หลายคนตั้งคำถามนะคะ